ปัณฑิโตศีลสัมปันโน บัณฑิตผู้ถึงพร้อมด้วยศีลแล้ว สั้นโหจะปฏิภาณวา เป็นคนละเอียดและมีปฏิภาณนิวาตาวุติอัตถโท มีความประพฤติไม่เย่อหยิ่ง ไม่ดื้อกระด้างตาติโสลปเตยสัง คนเช่นนั้นย่อมได้ยศ อุทานโกอนัลโส คนมันขยันไม่เกียจคร้าน อาปตาสุนเวทติอาจิตทวุติเมธาวี ประพฤติการงานไม่ขาดสายเป็นคนมีปัญญา ไม่หวั่นไหวในอันตรายทั้งหลายตาติโสลปเตยสัง คนเช่นนั้นย่อมได้ยศ ทั้งคาหาโกมิตกโร คนผู้สงเคราะห์แสวงหามิตรที่ดี วัทัญญูวีธมัจจโร รู้ถ้อยคำที่คนขอกล่าวปราศจากความตนี เนตาวิเนตาอนุเนตา เป็นผู้แนะนำชี้แจงแสดงเหตุผลเนืองเนืองตาติโสลปเตยสัง คนเช่นนั้นยอมได้ยศทานันจาปิยวัจจันจา การให้อย่างหนึ่งการกล่าวถ้อยคำไพเราะอย่างหนึ่ง อัตถจริยาจยาหิทาการประพฤติประโยชน์ในโลกนี้อย่างหนึ่ง สมานัตตตาจะธัมเมสุตถาตถายถาระหัง ความเป็นผู้เสมอในธรรมทั้งหลายในคนนั้นๆตามสมควรอย่างหนึ่ง เอเตโคสังคหะโลเก ธรรมเครื่องสงเคราะห์ในโลกเหล่านี้แล รัตสานิวายายโต เป็นเหมือนไม้สลากแห่งรถอันแล่นไปอยู่ฉะนั้นเอเตจะสังคหานาสูถ้าทำเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้จะไม่พึงมีสายนามาตาปุตตการนาละเพธา มานังภูชังวาปิตาวาปุตตการนา มารดาก็ดีบิดาก็ดีจะไม่พึงได้ความนับถือหรือบูชาจากบุตรเลย ยัตมาจะสังคหาเอเตสมเปขันติปันดิตา เพราะเหตุว่าบัณฑิตทั้งหลายพิจารณาเห็นธรรมเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้โดยชอบตัสมามหัตตังปปนติปาสังสาจะภวันติเตติ ฉะนั้นจึงถึงความเป็นใหญ่เป็นผู้อันประชุมชนสรรเสริญทั่วหน้าแล้ว เอวังวุตเตเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมจบลงแล้วอย่างนี้สิงคาลโกกาปฏิปุตติโกสิงคาลกะมาโนภคฤหบดีบุตรพระควันตังเอตทโวจาได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า หาภิกันตังปันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักหาภิกันตังปันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักทยาธาปีพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเหมือนอย่างว่านิกุชิตังวาอุกุชยาบุคคลให้ของที่ความอยู่ก็ดีปฏิชันนังวาวิวารยาเปิดของที่ปิดอยู่ก็ดีมูลหัสวามัคคังหาจิขยาบอกทางแก่คนหลงทางก็ดีอันทากาเรวาเตลัปปโชตังทารยาหรือตามประทีปไว้ในที่มืดจักขุมันโตรูปานิทคันติติ ด้วยตั้งใจว่าผู้มีจักษุจะได้มองเห็นรูปดังนี้ก็ดี แม้ฉันใด เอวะเมวะภควาอเนกปริยาเยนะธัมโมปกาสิโต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรม โดยอเนกปริยายข้อฉะนั้นเอสาหังพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้านั้นพระข้าวันตังสรณังคัจฉามิขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจา ขอถึงพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงอุปาสกังมังภควาทาเรตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าไว้ว่าเป็นอุบาสกอัจฉาตะเกปานุเปตังสรณังคาตันติ ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดังนี้แล